หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ลุย อ้าว ยกต่อนะครับ นี่ก็ เราก็จะมาเอาสารเรซินกรองหินปูนเข้าเก็บนะครับ อันนี้ก็คลิปก่อนๆ ก็เข้ามาแล้ว อันนี้ก็หายเหนื่อยนะครับ เริ่มเลยครับ โอเค ฐานห้า อีกยกหนึ่ง กว่าจะเสร็จ ครับ ก็สารเรซิน ก็ไว้สำหรับกรองหินปูนนะครับ บรรจุอิออนเข้าหินปูน เข้าไปในน้ำเพื่อลดค่าความเป็นหินปูนหรือความเป็นกรด น้ำบาดาลจะมีปัญหาเรื่องหินปูน จะทำให้สุขภัณฑ์ก๊อกน้ำที่เป็นสุขภัณฑ์สแตนเลสเสียหายได้ ถ้าเราไม่กรองมันออก นั้นก็เรซินมีส่วนสำคัญที่จะเอาหินปูนออกได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ซึ่งสารเรซินเป็นสารชนิดของฟาง ไม่สามารถกรองด้วยตัวเองมันได้ จะต้องกรองผ่านคาร์บอนก่อน หรือแอนทราไซต์ ถึงจะผ่านมากรองเรซินได้ มิฉะนั้นเรซินจะตาย หรือเหม็นเน่า เสียหาย ลงเงินทุนไปแล้วก็ได้ประโยชน์ ปกติน้ำบาดาลก็จะต้องมีแมงกานีส คาร์บอน เรซินครับ มันก็จะเป็นเซตของมัน หรือจะประหยัดก็ให้ลดเกรดสารกรองลงดีกว่า หรือไม่ก็ขนาดถัง ไม่ควรใส่เรซินถังเดียว หรือจะให้ดีไม่มีทุนก็สองถังนะครับ ถังแรกก็เป็นคาร์บอนนะครับ หรือแอนทราไซต์ครับ ตามด้วยเรซินนะครับ แต่ส่วนใหญ่ปัญหาน้ำใช้น้ำเยอะๆ ก็จะไม่ค่อยจบ จะมีปัญหาไม่ได้ตามที่ต้องการ น้ำสนิมก็จะกรองผ่านแมงกานีสก่อน พวกโลหะแมงกานีส ในกรณีน้ำที่เป็นสนิม ดูได้ไงว่าน้ำเป็นสนิม ก็สมมติเราเจาะบ่อใหม่นะครับ เราใช้น้ำไปนานๆ จะมีคราบเหลืองๆ อยู่ในห้องน้ำหรือผ้าผนัง นั่นคือสนิม แต่ก็ไม่แน่นอน อาจจะเป็นดินโคลนสากคำก็ได้ วิธีทดสอบก็นำน้ำขึ้นจากบ่อโดยเครื่องสูบหรืออะไรก็ได้ แล้วใส่ขวดน้ำชนิดใส หรือขวดน้ำสิงห์ เอาเปิดฝาแล้วตากกลางแจ้ง ตั้งที่กลางแจ้ง ไม่เกิน 1 อาทิตย์นะครับ 3 วันก็เหลืองแล้วครับ มันก็จะเหลืองเต็มขวด นั่นคือสนิม แล้วก็ตกตะกอน แต่ถ้าสูบขึ้นมา มีเม็ดแดงๆ หรือมีเม็ดอะไรอยู่ในน้ำ มีความรู้สึกเหมือนกับมีฝุ่นอะไรในน้ำ แล้วก็มีสีเหลือง นั่นไม่ใช่สนิม น้ำไม่ได้เป็นสนิม คือน้ำเป็นสากคำหรือดินแดง วิธีกรองก็กรองด้วยแอนทราไซต์นะครับ หากไปใช้แมงกานีสก็จะไม่ได้ผล สรุปคือ สากคำน้ำดินแดง บ่อตื้น ไม่เกิน 15 เมตร กรองด้วยแอนทราไซต์ คาร์บอนเรซิน หรือถังใหญ่ขึ้นถัง 12 นิ้ว ก็ถังแรกผสมแอนทราไซต์แมงกานีส ถังที่สองก็ตามด้วยคาร์บอนและแมงกานีส ถังที่สามใส่เรซิน 3 ถุง 75 ลิตร ก็กรองหินปูน ก็อันนั้นก็คือภาพดีมากครับ หรือใครจะใช้ถัง 16 สำหรับอพาร์ตเมนต์หรือรีสอร์ท 16 นิ้ว ก็สามารถผสมได้ ใส่สารได้เยอะ กรองน้ำได้เยอะ ก็สูตรคร่าวๆ ก็คือแมงกานีสคาร์บอนเรซิน แล้วก็แอนทราไซต์คาร์บอนเรซิน ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ให้ภาพเป็นบรรยายอะครับ เริ่มจะหอบแล้วครับ ไม่ใช่พระเอกนะครับ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยแล้ว ส่วนเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ เครื่องกรองน้ำดื่มก็จะเป็น ถ้าผ่านถังกรองคาร์บอนแคตาลิสต์คาร์บอนเรซินสำหรับน้ำบาดาลแล้วนะครับ ก็แนะนำถ้าเอาเป็นผงต้ม หรือน้ำล้างผักล้างอะไรก็แช่ห้าขั้นตอนก็พอได้นะครับ แต่ไม่แนะนำเอาไปดื่มนะครับ ดื่มก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าเชื้อโรคมันยังมีปนเปื้อนอยู่ครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้ระบบ RO ครับ กรองน้ำบริสุทธิ์ปราศจากเชื้อโรค แม้แต่ยาฆ่าแมลงยังสลัดออกทางน้ำทิ้งได้นะครับ ระบบ RO เป็นระบบกรองน้ำที่ดีที่สุดในบรรดาทั่วโลกนะครับ เป็นน้ำบริสุทธิ์ ส่วนที่จะมีการบอกว่าระบบ RO ไม่มีแร่ธาตุ เอาก็ไปกินเอานะครับ แร่ธาตุตามท้องตลาดนะครับ หรือไม่ก็กินแร่ธาตุเอานะครับ ถ้าอยากบอกว่า RO มันบริสุทธิ์เกินไป แล้วไม่มีแร่ธาตุ แต่สิ่งที่เราได้ สิ่งที่บอกว่า เครื่องกรองที่มันต่ำกว่า 0.001 ไมครอนนะ หรือ 0.02 ไมครอน ถึงจะมีแร่ธาตุ แต่ว่ายาฆ่าแมลงหรือเชื้อโรคต่างๆ หลุดไปเข้าสู่ร่างกาย มันก็ไม่ปลอดภัย แนะนำควรไปซื้อกินดีกว่าครับ แร่ธาตุนะครับ ใครสนใจก็แวะมาชม มาเยี่ยมมาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ก็มาสอบถามได้ที่ร้านสินค้าอุบล อำเภอวารินชำราบ ถนนกันทรลักษ์ อยู่เยื้องๆ กาดแม่กิมเตียงนะครับ เป็นร้านไม่ใหญ่ ร้านไม่ใหญ่และไม่เล็ก ร้านไม่ใหญ่และไม่เล็กนะครับ ก็แวะมาชมกันได้นะครับ คลิปนี้ก็สุดท้ายแล้วครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม และให้กำลังใจมาตลอดนะครับ โอเคครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอสวัสดี ขอบพระคุณผู้ติดตามและคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ